สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2557 ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพล และมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลในสังกัดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ ที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพลเรือเอกทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพลและมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดโดยมีพลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมให้การต้อนรับ หลังจากที่รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางมาถึงกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ทำการสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณบริเวณหน้ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่เพื่อส่งความสุขในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2558 และตรวจเยี่ยมกำลังพลพร้อมฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของหน่วยงานซึ่งในวันนี้ทางรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้อ่านสารของผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พร้อมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลและมอบนโยบายให้กับกำลังพลรวมถึงได้อวยพรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ให้กับกำลังพลกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จทางพลเรือเอกทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยคณะเดินทางกลับในเวลาต่อมาค่ะ